ในคราวนี้เราไปกันที่ตรงนี้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะแบงกอกนะฮะเรียกได้ว่ากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรานั่นเองครับจริงๆผมไม่ค่อยอยากทำเลยนะเนี่ยเฮ้ยให้ตายเถอะแต่มันเป็นหน้าที่เอาละมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องปฏิบัติการของข้าในวันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องทำลายฐานที่มั่นห้องปฏิบัติการของเจ้าพวกมนุษย์ที่มันจะมาคิดวัคซีนในการต่อต้านการแพร่เชื้อซอมบี้ของพวกเราเข้าใจไหมเอาละก่อนอื่นเลยตอนนี้เรามีซอมบี้หน้าโง่อยู่ทั้งหมด13ตัวด้วยกันใช่เราควรจะทำอะไรกันดีเนี่ยตอนนี้เงินหมดแล้วงั้นเหรอมาถึงเวลาแล้วสินะที่เรานั้นจะต้องบุกยึดเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราเนี่ยบุกไปหลายประเทศมากๆแต่เป้าหมายหลักๆของเรานั้นก็คือการขยายพื้นที่นะฮะทำการเปิดแมปของเราไปเพื่อทำลายห้องปฏิบัติการของพวกมันครับฉะนั้นฮะผมเนี่ยจะทำการคลืบคลานไปด้านซ้ายผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยไปด้านซ้ายเนี่ยแผนที่มันอาจจะเปิดไปทางห้องปฏิบัติการก็ได้เอาละพร้อมแล้วยังคุณผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเอาล่ะไปกันเลยเราจะไปกันที่อิสตันบูลนะฮะอิสตันบูลเป็นเมืองหลวงของประเทศประเทศอะไรนะตุรกีนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาละเป้าหมายของเราที่อิสตันบูลนี้เราจะต้องฆ่ามนุษย์ให้ได้5คนและถ้าฆ่าได้ทั้งหมดแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆก่อนอื่นเลยไหนดูสิอุ้ยคุณผู้ชมฮะ แม่อยู่ตรงนี้กันเยอะแยะน่าสนใจมีพายุตรงนี้เลยเอาละกระจายแล้วปิดประตูตีแมวปับปับปับอยู่ข้างนอกนี่แหละตายกันให้หมดเอาละครับคุณผู้ชมฮะที่เหลือครับเราปล่อยซอมบี้เข้าไปด้านในกันด้วยนะฮะโอ้ยคุณผู้ชมดูสิมีตำรวจมันยิงปืนใส่พวกเรา เอาล่ะพวกนี้อย่าคิดว่าจะรอดพ้นเอาล่ะเรียบร้อยครับด้านนอกเนี่ยจะตายหมดแล้วนะฮะด้านในเหลืออีกแค่2คนเท่านั้นเฮ้ยมันสู้เหรอมันสู้เหรอไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะปล่อยซอมบี้เพิ่มไปอีก1ตัวด้านนอกตัวนี้ไม่ตายสักทีมันวิ่งหนีมันวิ่งไวเหลือเกินแต่ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมจับได้แล้วจับได้แล้วข้างล่างจับได้เอ้ยซอมบี้เราตายซะก่อนไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะเราจัดการข้างในดีกว่านะฮะอุ้ยทำไงดีอะซอมบี้เราหมดแล้วอะเอาละข้างในเกลี้ยงแล้ว เปิดประตูเปิดประตูออกไปเจ้าพวกซอมบี้ออกไปจัดการพวกมันเอาละมันเหลือคนเดียวเท่านั้นนั่นแหละนั่นมันอยู่ด้านซ้ายมันอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ใช่แกคืบคลานไปอีกนิดเดียวเอาละถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ดักหน้ามันดักหน้ามันเอาละนั่นแหละเรียบร้อย หมดเกลี้ยงเรียกได้ว่าใช้ซอมบี้ทั้งหมดนะก็ถือว่าคุ้มค่าเอามากๆเพราะว่าเราเนี่ยฆ่าได้หมดเกลี้ยงเลย <laughs> อิสตันบูลถูกโจมตีด้วยซอมบี้ มันเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะฮะแต่จะว่าไปเนี่ย แบบนี้เนี่ยความตื่นตระหนกมันจะเพิ่มขึ้นนะอย่าไปกลัวเอาเราเปิดถุงศพสักหน่อยฮะไหนดูซิได้อะไร วิได้ซอมบี้เพิ่มอ่ะ3ตัว แล้วก็4 5 5ตัวกับเงินอีก100ถือว่าคุ้มค่ามากๆฮะคุณผู้ชมฮะเอาเราไปกันต่อเลยข่าวลือการโจมตีของซอมบี้ในตะวันออกกลางยังไม่มีอะไรต้องกังวล คนหลายคนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากบาดแผลที่ถูกกัดพยานต่างอ้างว่าพวกเขาเห็นซอมบี้พวกแกอาจจะโดนหมากัดก็ได้นะเฟ้ยคิดมากนะ วิระดับความตื่นตกใจเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาละเหมือนว่าเราจะได้ตังค์เพิ่มมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาเพิ่มความสามารถให้แก่ซอมบี้ของเรากันหน่อยฮะกลายพันธุ์อย่างนั้นเหรออัพโจมตีเพิ่มดีกว่าหรือว่าต้านทานความเสียหายผมคิดว่าจริงๆต้านทานมันก็ดีนะแต่ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะเอาเป็นว่าเอาโจมตีดีกว่าฮะเราจะได้ฆ่ามนุษย์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองฮะและต่อไปเราจะใส่เราต้องใส่ซอมบี้นับเหรียญซะก่อนนะฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเพิ่มเจ้าซอมบี้ chubby ไปสักหน่อยฮะเอามาอุ้ยสร้างซอมบี้2ตัวได้ตังค์เพิ่มด้วยแหละแล้วก็ใช้ grenade เราจะได้750งั้นเหรอบอกเลยว่าการบุกครั้งต่อไปเราจะใช้อย่างแน่นอนนะฮะฆ่า3คนด้วย grenade โอ้โห750 2อันนี่ 1,500 โอ้โหคุ้มๆแล้วก็ซอมบี้แวมไพร์1ตัวเอาเป็นว่าปลุกชีพซอมบี้แวมไพร์มาป้าบ บอกเลยว่าคราวนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเราจะได้ตังค์อย่างมหาศาลและเมื่อได้ตังค์เยอะนะเนี่ยเราก็จะสามารถนำมาอัปเกรดให้ซอมบี้ของเราแข็งแกร่งได้ เอาละ unlock มารัวๆคุณผู้ชมนี่มาแล้ววันที่19นะฮะตอนนี้เนี่ยถ้าเราเปิดตรงนี้ run ไปเนี่ยวันเพิ่มขึ้นเนี่ยเจ้าซอมบี้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นแต่ห้องปฏิบัติการของมันเนี่ยของพวกมนุษย์เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยฉะนั้นเราต้องรีบไปที่ไหนกันดีที่นี่ลิสบอนนะฮะเอาละพร้อมหรือยังคุณผู้ชมฮะลิสบอนประเทศอะไรโปรตุเกสใช่ไหมลุย เอาละฆ่ามนุษย์5คนเอาละก่อนอื่นเลยนะฮะเราเลือกพื้นที่ก่อนตรงไหนคนเยอะๆดีตรงนี้ดีกว่าอยู่กันหลายคนแล้วก็ระเบิดลงไปตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ป้ามเรียบร้อยตาย4เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ซอมบี้เริ่มแพร่พันธุ์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้ทำ2อย่างพร้อมกันดูไม่ทันแต่ถือว่าตรงนี้โอเคอยู่เราใช้ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยถือว่าคุ้มค่าตอนนี้ซอมบี้เขย่าเหรียญคุณผู้ชมดูสิมันวิ่งไวมากๆเลยเนี่ยถือว่าเป็นโอ้โห วิซอมบี้เขย่าเหรียญคือสุดยอด วิโอ้ มันไม่ฆ่าคนเว้ยคุณผู้ชมฮะแต่มันแบบ เขย่าเห็นว่าเขย่าของแล้วแบบได้ตังค์เยอะมากนะฮะแล้วผมเนี่ยปล่อยซอมบี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะแล้ว มันอยู่นี่ไอหมอมันอยู่นี่เอาละจัดการหมอเร็วเร็วกำเนิดซอมบี้แวมไพร์ดีไหมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะถึงแม้ว่าเราจะได้เงิน 1,000 ก็ตามแต่ผมคิดว่าอุ๊ยตายละ ไม่คุ้มอะเอาซอมบี้ธรรมดาดีกว่าไปเลยลุยเหลือตัวเดียวเท่านั้นจับมันให้ได้โอเคจะวิ่งไล่จับกันไปแค่ไหนวะเนี่ย หรือว่าเราควรจะเอาซอมบี้เก็บเหรียญมาดิคุณผู้ชมฮะ วิ่งไม่ทันไอ้มนุษย์ตัวนี้ เป็นหมอแน่ๆเลยหมอมันวิ่งโอ๊ย เอาไงดีคุณผู้ชมฮะเอาซอมบี้เก็บเหรียญลงมา แล้วก็อ่ะซอมบี้ธรรมดาด้วยเรียบร้อยตายสักทีแล้วปล่อยซอมบี้เก็บเหรียญทำไมเนี่ยปะโถ โอ้โหไม่คุ้มค่าเลยเปลืองแบบนี้เปลืองแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นการทดลองว่าซอมบี้เก็บเหรียญของเรานะเนี่ยมันดีแค่ไหนแต่เหมือนว่ามันจะสนใจแบบสิ่งก่อสร้างซะมากกว่านะว่ากันไหมเอาละ perfect รูดซิปไหนดูซิได้ไรพับพับพับซอมบี้เพิ่มมาหนึ่งก็โอเคแหละมั้งเอาล่ะโอ้โหได้ตังมาแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลนะถือว่าคุ้มค่าเอามากๆนะฮะฆ่ามนุษย์15คนในแผนที่เดียวทำได้อยู่แล้วเลื่อนระดับซอมบี้แล้วก็กำเนิดซอมบี้แวมไพร์บอกเลยว่าการบุกครั้งหน้ามาแน่นอนก่อนอื่นเลยเราเนี่ยจะไปทำการอัปเกรดนะฮะเพิ่มระดับซอมบี้ของเราใช่ไหมถ้าเราเนี่ยอยากจะเพิ่มระดับนะฮะเราเนี่ยจะต้องมีซอมบี้ให้ครบ15ตัวก่อน เฮ้ย DNA มาแล้วคุณผู้ชมฮะล็อกแล้วฆ่าผมคิดว่าล็อกแล้วฆ่าเนี่ยน่าสนใจซื้อ เอาละคราวนี้นี่อะไรเนี่ยพวกมันจะไล่ล่าคุณและล็อกตัวคุณไว้กับที่เมื่อถูกซอมบี้ตัวนี้ล็อกนะฮะมันก็จะสามารถฆ่าคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเองเอาละใส่แทนเจ้าชับบี้ก็แล้วกันนะแล้วจะว่าไปเอาชับบี้ไปใช้ให้หมดก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาใช้ตัวนี้เนาะเอาละล็อกไปมาแล้วคุณผู้ชมฮะบอกแล้วแกเสร็จข้าแน่ข้าจะบุกที่นี่และพวกแกนั้นจะต้องถูกพังห้องปฏิบัติการอย่างแน่นอนเอาล่ะคุณผู้ชมฮะไปลุยกันเลยดีกว่าที่ไหนเนี่ยปารีสนะฮะเอาล่ะลุยฆ่ามนุษย์5คนแต่บอกเลยว่าผมนั้นเนี่ยจะฆ่าให้ได้15คนครับไหนดูซิข้างนอกเนี่ย เอาตรงไหนดีคุณผู้ชมฮะ ข้างในเนี่ยนี่ตรงนี้เลยเอาล่ะปิดประตูตีแมวก่อนเลยฮะ อยู่ข้างนอกไปปล่อยซอมบี้ออกมาตัวหนึ่งแล้วก็กำเนิดแวมไพร์ไว้ข้างในตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าซอมบี้แวมไพร์พี่มาแล้วแล้วก็ปล่อยซอมบี้เขย่าเหรียญออกมาเขย่าเหรียญอย่างรัวๆฮะข้างนอกเหลือตัวเดียวเท่านั้นโอ้โหดูการเขย่าเหรียญคุณผู้ชมฮะ หมดเกลี้ยง โอ้ยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวตรงนี้เอาละเราจะเปิดประตูให้ซอมบี้ของเราออกไปออกไปเร็วเจ้าซอมบี้ ไม่ตายอย่างนั้นเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ออกไปอย่างนั้นเหรออุ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นนะฮะว่ามีซอมบี้ที่เป็นแวมไพร์เนี่ยถึง2ตัวด้วยกันเอาละปิดประตูตีแมวเข้าไปด้านในนะฮะแล้วมีการจับเรียบร้อยปล่อยตัวสุดท้ายออกไปฆ่าสำเร็จคุณผู้ชม <laughs> ก็ไม่เท่าไรนี่นะปารีสถูกโจมตีโดยซอมบี้ เอาล่ะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าความตื่นตกใจจะมากขึ้นแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเอาละรูดซิป พับพับชุบได้มาอีก2ตัวก็โอเคนะกัดเหยื่อในยุโรปยังไม่มีอะไรต้องกังวลเดี๋ยวนะเหตุการณ์รุนแรงที่ทำให้คนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจำนวนมากเนื่องจากบาดแผลจากการกัดนี่ขนาดโดนกัดยังไม่มีอะไรต้องกังวลอีกอย่างนั้นเหรอบ้าไปแล้วตำรวจสากลได้รับการเตือนวางกองกำลังตำรวจทั่วโลกแล้วตำรวจสากลแจ้งหน่วยงานผู้รักษากฎหมายระหว่างประเทศให้ตระหนักถึงภัยการก่อการร้ายทางชีวภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นเฮ้ยมันรู้ตัวเร็วเหลือเกินนะเนี่ยเอาละโอ้โห 2,000 เหลือเลื่อนระดับซอมบี้นะถ้าเราเลื่อนได้ปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าอิ่มอิ่มคุณผู้ชมฮะกำเนิดซอมบี้ grabber 2ตัวเอาละโอ้ยมีตังอยู่ 7,000 กว่าคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าเพิ่มอายุไขดีไหมเพิ่มอายุไขเท่าไหร่อ่ะ 2,300 เพิ่มความเร็วน่าสนใจเอาเป็นโอกาสติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยดีกว่านะฮะแล้วก็เราจะมาเพิ่มความเร็วอายุไขไปด้วยเหลือ 1,000 กว่าเท่านั้นเองระเบิดผมคิดว่าไปไปมาๆเนี่ยระเบิดเนี่ย มันค่อนข้างรุนแรงและคุ้มค่ามากๆเพราะว่ามันระเบิดแบบเป็นวงกว้างมนุษย์ตายหมดเกลี้ยงเลยนะฮะเอาละต่อไปฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือผมเนี่ยจะสร้างเจ้า ตัวเก็บเหรียญมาเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวก็แล้วกันและเดี๋ยวเราจะไปบุกที่ไหนกันดีวิทวีปอื่นๆเริ่มบวกแล้วนะฮะเฮ้ยเราทำลายมาแล้วเนี่ยหยุดก่อนถ้าสมมุติเราเปิดไปอย่างนี้เดี๋ยวค่าพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นนะผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะต้องเร่งในการกระจายพื้นที่ซอมบี้ของพวกเราสักหน่อยแล้วฮะในคราวนี้เราไปกันที่ตรงนี้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะแบงกอกนะฮะเรียกได้ว่ากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรานั่นเองครับจริงๆผมไม่ค่อยอยากทำเลยนะเนี่ยเฮ้ยให้ตายเถอะแต่มันเป็นหน้าที่เอาละมาไหนดูสิฆ่ามนุษย์อุ้ยเดี๋ยวนะกรุงเทพมีทะเลเหรออ๋ออาจจะเป็นสวนสยามทะเลกรุงเทพฮะคุณผู้ชมฮะฉันไม่อาจทิ้งหน้าที่การเล่นบอลนี่ไงไม่ทิ้ง งั้นเหรอเอาละปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะฮะปล่อยซอมบี้ chubby ลงไปซอมบี้ chubby เนี่ยจะเดินช้าหน่อยแต่บอกเลยว่าอร่อยมากอุ๊ยมีตำรวจต่อสู้โอ้โหแล้วดูฮะการกลายพันธุ์ของเราครับซอมบี้นี่เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายมหาศาลนะเนี่ยเอาละเอาละเหมือนได้ซอมบี้ตามด้วยกาแฟหมายความว่าไงวะเอาละเหลือตู้สุดท้ายหรือเปล่าฮะเนี่ย เอาไงกับมันดีคุณผู้ชมฮะหมดแล้วฮะ อ่ะมาลงเพิ่มอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหกลายเป็นแวมไพร์ซะด้วย โอ้โหสุดยอด เรียกได้ว่าการกลายพันธุ์ของเรานี่คุ้มค่ามากๆนะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหแล้วดูฮะ ง่ายดายมากๆกรุงเทพถูกโจมตีโดยซอมบี้เฮ้ยลูดซิป ไหนดูสิ หนึ่งตัวหนึ่งตัวก็น้อยอ่ะไม่คุ้มเลยเอาละเอาละมีตังเหลือนะฮะเพิ่มการโจมตีการกลายพันธุ์ดีกว่าถ้าเราเพิ่มการกลายพันธุ์เนี่ยจาก 6.5 เป็น 8% เนี่ยมันก็อาจจะคุ้มดีแต่เอาโจมตีดีกว่าเพื่อให้มันเนี่ยตายเร็วยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ซอมบี้พิเศษของเราเหลือ chubby 1ตัวแวมไพร์หมดแล้วเพิ่มแวมไพร์ดีไหมไม่เก็บไว้ก่อนดีกว่าฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะทำการอัปเกรดเลื่อนระดับซอมบี้ของเราครับเอาล่ะในคราวนี้เราจะไปที่ไหนกันดีฮะคุณผู้ชมฮะเราซ้ำที่ลอนดอนกันดีกว่าฮะเราไปลอนดอนกันดีกว่าฮะเพราะว่าที่แถวนี้เนี่ยโซนนี้เนี่ยมันมีห้องวิจัยอยู่เราต้องรีบทำลายพวกมันไปฆ่ามนุษย์15คนเดี๋ยวทำไมมันเยอะขึ้นวะเนี่ยโอ้เอาแล้วคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าคราวนี้เนี่ยยากด้วยผมไม่ได้เอาซอมบี้แวมไพร์มาด้วย โอ้มีตำรวจอยู่นี่นะฮะตรงนี้เลยกลางดงแล้วก็ระเบิดตรงไหนดิเฮ้ยปล่อยซอมบี้ไปก่อนก็แล้วกันนะฮะปล่อยห้องนี้ด้วย ปั๊บ ซอมบี้เก็บเหรียญออกมาเขย่าตู้ไปเลยแล้วก็เอา ชับบี้นะฮะจัดการตำรวจซะนี่ไงจัดการโอ้โหการกระจายซอมบี้ของเราสุดยอดนะฮะคุณผู้ชมฮะดูสิกระจายเข้าไปเอาละปล่อยออกไปอีกหนึ่งตัวเอาละฆ่าพวกมันให้เกลี้ยงเอาละเหลืออีกตัวเดียวห้องนี้คุณผู้ชมฮะอุ้ยตำรวจฆ่ามันเร็วมันฆ่าซอมบี้ของเราแล้วคุณผู้ชมฮะเอาไงดีห้องนี้มันไปแล้วเหลือด้านบนตรงนี้เอามาอยู่ข้างตำรวจตำรวจตายเป็นที่เรียบร้อยเจ้าตัวด้านบนนั่นมันกำลังดูดบุหรี่อย่างมีความสุขคุณผู้ชมฮะเรายอมให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้แล้วโอ้โหแล้วดูฮะ ผมว่าเราฆ่าไม่หมดแน่เลยอะทำไงดี ทำใจฮะเอาละเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งเหลืออีกแค่ตัวเดียวหรือเปล่าเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวอุ้ยมีซ่อนอยู่ทำไงดีคุณผู้ชมฮะระเบิดดีไหม ระเบิดไปหนึ่งเอาละยังเหลืออีกตัวหนึ่งซอมบี้เราจะตายหรือเปล่าฮะ ผมว่าซอมบี้เราตายก่อนแน่เลยแต่โชคดีที่เรามีระเบิดเอาละระเบิดตรงนี้เรียบร้อยหมดเกลี้ยง ถือว่าโอเคอยู่นะกับการบุกโจมตีที่นี่ถึงแม้ว่าจะใช้ตังค์เยอะไปหน่อยโอ้โห และค่าเรียกว่าการติดเชื้อเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปนะฮะความตื่นตระหนกของพวกเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะฮะ เอาแล้วมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงเอาละโอ้โหได้นิดเดียวเองอะคือในส่วนของการติดเชื้อตรงนี้เนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่นะฮะซอมบี้ของเราเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆต่อวันนั่นเองครับเอาล่ะไปกันต่ออันธพาลก่อความรุนแรงในยุโรปตำรวจเฝ้าดูแลพื้นที่ในตอนนี้ตำรวจกำลังตื่นตัวในขณะที่มีการโจมตีรุนแรงจากกลุ่มอันธพาลที่ไม่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเฮ้อบอกเลยว่าเมื่อหายนะเกิดขึ้นนะฮะการจลาจลก็จะเกิดขึ้นตามมาด้วยครับเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราทำอะไรกันต่อดีฮะไหนดูซิเราควรจะทำการอัปเกรดซอมบี้ได้หรือยังยังอีกเหรอเนี่ย อัปเกรดไม่ได้ซื้อเลยระเบิดเอามาก่อน2ลูก3ลูกไปเลยก็แล้วกันนะฮะเรามาพัฒนาสายพันธุ์ซอมบี้ของเรากันสักหน่อยฮะเอาเจ้าแกร็บมาดีกว่าแกร็บนี่สร้างแกร็บใช้3ตัวมี2แล้วเอาเจ้าแวมไพร์มา1เก็บเหรียญมาเพิ่มอีก2อุ้ย ซอมบี้หมดคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องมาดูหน้าตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะฮะเห็นไหมสังเกตครับตรงนี้เนี่ยซอมบี้เพิ่มขึ้นมาทีละ2นะฮะเพราะว่า ระดับการแพร่เชื้อเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับเอาล่ะได้ซอมบี้เพิ่มมาแล้วเห็นไหมผมคิดว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะฮะเราเนี่ยต้องไปเร่งอัตราการแพร่เชื้อของพวกเราสักหน่อยครับเราไปกันที่โซนด้านบนดีกว่านี่เลยฮ่องกงเราจะไปที่ฮ่องกงคุณผู้ชมฮะไปฆ่ามนุษย์5คนเอาล่ะไม่ใช่เรื่องยากครับตรงนี้ไปก่อนเลยแล้วเหมือนว่าตำรวจจะเยอะมากๆนะฮะและดูฮะกระจายซอมบี้ลงไปตัวเก็บเหรียญลงไปเขย่าพวกมันเอาละอุ้ยตำรวจตายหมดยังโอ้มันยิงใหญ่เลยคุณผู้ชมฮะมันดื้อตำรวจมันดื้ออุ้ยตำรวจมันฆ่าซอมบี้เราตายหมดเลยอะนี่ไงเอาระเบิดไปกินก่อนเลยแล้วเราก็จะปล่อยนะฮะซอมบี้ของเราเพิ่มไปอีกนะฮะผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยนะเป็นตัวเลือกที่ดีเหลือฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจัดการเขายังไงดีฮะเราต้องระวังให้ดีนะฮะเมื่อกี้สังเกตว่าแบบ ตำรวจเนี่ยมีอยู่ 3-4 ตัวมันไล่ยิงแบบตายเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมเอาละเหลือซอมบี้ตัวเดียวกับคน2คนเอาละอีกตัวเรียบร้อย กลายเป็นซอมบี้เหลือแค่ด้านนี้เหลือแค่ด้านนี้ผมไม่อยากปล่อยตัวซอมบี้แพงๆเราจะต้องจัดการมา2ตัวรุมเรียบร้อย ฮะก็ไม่เท่าไรนี่นาข้าก็สามารถจัดการได้มีประตูตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งเห็นนะเนี่ยเอาละการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเป็นระดับสีเหลืองนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ perfect เอาละรูดซิปปุ๊บ เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในเอเชียตำรวจเพิ่มกำลังการเฝ้าดูแลพื้นที่เพื่อสู้กับอาชญากรรมในพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้นกรมตำรวจจึงตัดสินใจรับเจ้าพนักงานจำนวนมากขึ้นเฮ้ยถ้าเราเอาซอมบี้แฝงกายเข้าไปได้ไหมไม่น่าได้หรอกมั้งยืนยันการระบาดของซอมบี้แล้วพลเรือนทราบเรื่องซอมบี้แล้วเชื้อโรคนี้ได้รับการระบุว่าเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดของซอมบี้ในวงกว้างเฮ้ยให้ตายเถอะคุณผู้ชมฮะเขารู้ตัวแล้วเขาวิจัยวัคซีนได้แล้วอย่างแน่นอนเราต้องรีบกำจัดพวกมันเอาละตอนนี้มีเงินอยู่ 2,000 กว่านะฮะเราสามารถปลดล็อก กับระเบิดถ้าเรามีกับระเบิดเนี่ยเราอาจจะเรียกได้ว่าวางกับดักได้ก็เป็นได้นะวางกันไหมแบบวางไว้ตรงนี้พอเดินมาเหยียบปุ๊บตุ่มตายหมดอะไรแบบนี้นะฮะเอาละอัปเกรด DNA พลังโกรธเมื่อวิกฤตกระโดดขย่มขวัญหรือว่าพิษในการกัดดีคุณผู้ชมฮะเอาอะไรดี เอาซอมบี้ที่กระโดดโจมตีมนุษย์ดีกว่าคุณผู้ชมฮะว่างกันไหมผมคิดว่าน่าสนใจเพราะว่ามันจะกระโดดใส่อย่างรวดเร็วนั่นเองเอาล่ะได้แจ็คมาพวกมันจะอัดคุณให้เละขโมยเงินค่าอาหารกลางวันของคุณและยัดคุณไว้ในตู้เก็บของเดี๋ยว ซอมบี้หรือนักเลงวะเนี่ยและนี่อะไรเนี่ย Leaper มันเคลื่อนที่เร็วและกระโดดได้ด้วยเฮ้ยอู Stalker ก็มาไม่มีระยะที่ไกลเกินเอื้อมเพราะพวกมันสามารถกระโดดและคว้าตัวคุณได้อุ้ยนี่อะไรเนี่ย เจียงชิงนะฮะถ้าผมอ่านผิดนี่ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะฮะฟื้นพลังจากการฆ่ามนุษย์และกระโดดได้ไกลโอ้โหนี่ปลดล็อกหลายตัวมากเลยเนี่ยไหนดูสิ อุ้ยปลดล็อกมาเยอะเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องเร่งแล้วเพราะว่าการวิจัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วแล้วดูฮะซอมบี้เราเยอะมากๆคุณผู้ชมฮะเราเอาอะไรไปบ้างดีฮะผมคิดว่าเราเนี่ยควรใช้ของเดิมให้หมดก่อนนะฮะเราไปกันโซนด้านล่างกันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะโซนนี้ เอาละที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยบาหลีนะฮะอ่ะมาพร้อมนะคุณผู้ชมฮะไปฆ่ามนุษย์5คนเอาล่ะไหนดูซิมีห้องด้านบนนะฮะปิดประตูไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราเอาตำรวจให้มากลายเป็นพวกเราน่าสนใจกว่าไหม เนาะถ้าตำรวจเป็นพวกเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect เอาล่ะตำรวจมาแล้วเอาล่ะปิดประตูอุ๊ยทำไมมีซอมบี้อยู่บนนั้นด้วยอ่ะ เอาเป็นว่าปิดประตูให้ซอมบี้จัดการข้างบนไปนะฮะแล้วตรงนี้ฮะปล่อยตัวเก็บเหรียญเอาล่ะลงไปจัดการเลยพักพวกแล้วต่อไปฮะโอ้โหซอมบี้เยอะมากครับตำรวจก็น่าจะเอาไม่อยู่ครับแบบนี้นะฮะเปิดประตู ด้านล่างเหลือคนแค่คนเดียวเท่านั้นหรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะ เหลือแค่ตัวนี้เรียบร้อยหมดเกลี้ยงฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหสุดยอดว่องไวยังไม่ทันใช้ตัวพิเศษเลยแลนด์ไมน์ก็ยังไม่ได้ใช้นะเนี่ยโอ้บาหลีถูกโจมตีโดยซอมบี้ คุ้มค่าเอาละรูดซิปไหนดูซิวิได้ชับบี้มา1ตัวคือไม่อยากใช้แล้วไงให้ตายเถอะเอาจริงนะเว้ยคุณผู้ชมฮะแผนการใหม่ที่ผมได้คิดไว้เนี่ยคือเราเนี่ยจะต้องกระจายกองกำลังซอมบี้ของเรากระจายไปหลายๆทวีปเว้ยเพราะว่ายิ่งมันอยู่ในทวีปเดียวกันมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งตื่นตระหนกมากขึ้นเท่านั้นฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกระจายไปทุกเกิดอะไรขึ้น สภาพอากาศฝนตกปรอยๆอย่างต่อเนื่องโอกาสในการติดเชื้อซอมบี้เพิ่มมากขึ้นชั่วคราวฝนจะตกนาน3วันอย่าลืมร่มของคุณเฮ้ยคุณผู้ชมฮะ แบบนี้มันคือช่วงเวลาของเราแล้วพอสมมุติว่าฝนตกแบบนี้เนี่ยการแพร่เชื้อได้มากขึ้นฉะนั้นฮะเราไปฝั่งนี้กันบ้างครับนี่เลยโซนฝั่งน่าจะเป็นฝั่งยุโรปไหมออตตาวาเมืองหลวงของแคนาดาเอาล่ะเราจะไปบุกกันที่นี่พร้อมนะคุณผู้ชมฮะไปย้ายทวีปกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะถ้าเราย้ายทวีปเนี่ยมันจะได้รู้ตัวช้าๆเอาล่ะตำรวจ2คนตรงนี้ตรงนี้1คนเอาตรงนี้แล้วการกระจายเป็น3และเราจะปล่อยเจ้าชับบี้ไม่ได้เอามาไว้เอา ตัวเก็บเหรียญก็ไม่มีเอาเป็นเจ้านี่ดีกว่าตัวกระโดดเกาะนะฮะมันกระโดดล็อกแล้วโอ้โหดูมือมันยาวมากฮะและดูครับตำรวจยิงตายเฉยเลยเอามาโทษเรียกได้ว่ามันอ่อนแอเอาเรื่องเลยเนี่ยแล้วดูฮะ กองกำลังเยอะขนาดนี้ตำรวจก็ยิงไม่ทันอย่างแน่นอนแล้วดูมันยังเหลือด้านขวาบนพวกแกรีบวิ่งขึ้นไปเร็วเข้าเหลือตัวสุดท้ายแล้วซอมบี้เราร่วงหมดแล้ว เอาละจัดการมันมันอยู่แค่ตรงนี้เฮ้ยหมดแล้วเหรออ่ะปล่อยเพิ่มก็ได้เอาอีกตัวนึงปุ๊บนี่คือเราเนี่ยแทบไม่ได้ปล่อยซอมบี้เพิ่มเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะ นี่ปล่อยเพิ่มไปตัวเดียวเองเนี่ย แต่ก็ Grabber เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็อ่ะโอเคเรียบร้อยเคลียร์เกลี้ยงเอาล่ะเรามาเร่งเพิ่มความตื่นตระหนกตกใจให้แก่พวกมนุษย์กันสักหน่อยดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย โอ้ได้ซอมบี้แบบว่าแข็งแกร่งมานะฮะอีก3ตัวถือว่าคุ้มค่านะฮะเอาละกำเนิดซอมบี้ Grabber เดี๋ยวกำเนิดอีกตัวนึงเราก็จะได้ตังค์เพิ่มและอายุไขเพิ่มดีไหมหรือว่าเพิ่มความเร็วดี เอาโอกาสติดเชื้อเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเยอะและเรามาเพิ่มความเร็วของเขากันดีกว่านะฮะบอกเลยว่าซอมบี้ของเราก็จะเร็วมากขึ้นและตอนนี้ครับเราสามารถเลื่อนระดับ ภาพเลเวล2กลายเป็นเลเวล3นะฮะเรียกว่าโอกาสติดเชื้อเพิ่มเป็น 32% บอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆและเดี๋ยวเราเนี่ยจะ เปลี่ยนซอมบี้กันบ้างฮะเราเอาเจ้าตัวใหญ่เนี่ยไปลงสนามบ้างดีกว่านะฮะแล้วเจ้านี่น่าจะเก่งเอาเรื่องอยู่เคลื่อนที่เร็วและกระโดดได้ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับเจ้า Reaper ตัวนี้เอาล่ะพร้อมหรือยังคุณผู้ชมฮะเราขยายทวีปมาโซนฝั่งซ้ายแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปด้านบนดีไหม ด้านบนตรงนี้เนี่ยความตื่นตระหนกตกใจของทวีปค่อนข้างน้อยเราไปกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมลุยเมืองยาคุสประเทศรัสเซียคุณผู้ชมฮะไป มาแล้วโอ้คุณผู้ชมฮะโซนหนาวแบบนี้อยู่กันเป็นกระจุกแบบนี้เสร็จพี่แน่นอนเอาละตำรวจอยู่นี่งั้นเหรอปล่อยตัวยักษ์เข้าไปทลายร่วงกระจุยกระจายแล้วนี่ฮะเฮ้ยมีตัวไอ้โม่งมาจากไหนเนี่ยน่าเกิดจากการกลายพันธุ์ของพวกเรานะฮะและบอกเลยว่ากระโดดพุบพับพุบพับเร็วมากหมดเกลี้ยงแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้โหมองไม่ทันคุณผู้ชมฮะ แต่ถือว่าคุ้มค่านะฮะเรียกได้ว่าไวมากๆเราปล่อยซอมบี้ออกไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือเจ้าตัวยักษ์ที่เราได้มานั่นเองฮะเปิดซิป ปั๊บปั๊บปั๊บได้มาเพิ่มอีกงั้นเหรอเนี่ยโอเคคุ้มจะว่าไปเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยคือปล่อยเจ้า Grabber ให้ครบ2ตัวนะฮะเดี๋ยวเราเอาไปแทนเจ้าแวมไพร์ก็แล้วกันนะฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุยกันต่อนะฮะเพื่อความรวดเร็วเราไปดูทวีปด้านบนด้านล่างตรงนี้ความตื่นตระหนกแค่1ขีดเอาเป็นว่ามาลุยกันต่อดีกว่าครับที่นี่เพิร์ธออสเตรเลียเอาละฮะเหมือนว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะมีการฆ่ามนุษย์3คนด้วย landmine ด้วยนะฮะเอาวางไว้ตรงนี้เลยปั๊บอุ้ย เอาเริ่มแล้วเหรอเนี่ยเอาละกระจายพิษไป เอาละคุณผู้ชมฮะมีการกระจายพิษนะฮะและมีการปล่อยซอมบี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ยังไม่รู้ตัวเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้เหมือนว่ากดผิดไปแต่ไม่เป็นไรครับเอาละไปจัดการเจ้าตำรวจกันโดยการปล่อยเจ้าตัวยักษ์ไปแล้วนี่ฮะเราจะปล่อยเจ้าตัวนี้ไปนะฮะบอกเลยว่ามันจะต้องเก่งมากๆแน่ๆเลยมันเร็วอ่ะเขาบอกว่ามันเร็วอ่ะเอาละเปิดประตูออกไปให้เกลี้ยงเลยไปจัดการเจ้าพวกตำรวจบ้านั่นเอาละคุณผู้ชมฮะเหลือตำรวจกับอีกคนเดียวเท่านั้นนี่มันอยู่ด้านขวานี่ตำรวจวิ่งมาตำรวจวิ่งใส่อย่างนี้โดนกระจุกกระจักกระจุกกระจักเรียบร้อยร่วงไปเหลือตัวเดียวเท่านั้น แวบเรียบร้อยตายเกลี้ยงคุณผู้ชม <laughs> จะเป็นเรื่องอุ๊ยอยากปล่อย Grabber จังเลยอะลืมเลยนะเนี่ยเอาล่ะก็เรียกได้ว่า perfect อีกครั้งหนึ่งนะฮะรูดซิปดูไหนดูซิได้ซอมบี้เพิ่มขึ้นมาถือว่าคุ้มค่าข่าวลือการโจมตีของซอมบี้ในอินโดออสเตรเลียยังไม่มีอะไรต้องกังวลหลายคนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากบาดแผลที่ถูกกัดพยานต่างอ้างว่าพวกเขาเห็นซอมบี้เอ้ยเอาล่ะสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะฮะ DNA ของเราก็น่าจะยังไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหม มีพุงระเบิดด้วยเหรอพุงระเบิดนี่คืออะไรปลดล็อกซอมบี้ที่ระเบิดเมื่อตายซอมบี้ปล่อยพิษผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยน่าจะโอเคแล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือเอากับระเบิดเพิ่มมาอันนี้นี่กับระเบิดซื้อ เอามา2นะแล้วก็โอ้โหถ้าซื้อระเบิดเพิ่มเนี่ยเหมือนว่ายิ่งซื้อเนี่ยราคามันจะยิ่งแพงขึ้นเว้ยคุณผู้ชมฮะและเราจะอัปเกรดความเก่งกาจของซอมบี้ของเราด้วยอะไรดีฮะคุณผู้ชมฮะโอกาสติดเชื้อตอนนี้เยอะแล้วเอาอายุไขเพิ่มมาอีกหนึ่งก็แล้วกันมาเอาล่ะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรา unlock ไปไกลมากๆนะฮะผ่านมา34วันเราเนี่ยคืบคลานมาเกือบทั่วโลกแล้วแต่สำหรับในวันนี้นะฮะเราต้องหยุดพักไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าผมนั้นเนี่ยค่อนข้างเนี่ยเจ็บคอแล้วและสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อนไปก่อนนะจ้าบายจ้า